เอื้อยเฮาทางเมืองนอกเพิ่นฝากเงินมาซอย 10,000 3 ปี 4 เดือนแล้วได้ดาว สบายดีพี่น้อง FC ทุกคน มองนี่ก็สิเทบ่ดาว เทใส่อีกบัดนี้ เท
นี่แหละกับประตูทางพุ้น
อ๋อ เทต่อทางนั้น คิดฮอดอีแม่ใหญ่บ่ได้ออกมาหาหลายมื้อแล้วพี่น้อง โอ้ย ตานะเฮาบ่เห็นแนมไปทำเอ้ย บ่ได้พาลูกกกมานำมื้อนี้ เขาจองโตไว้อยู่หามืดมื้อบ่ให้ไปไส เจดำก็ได้ เขาสิฆ่าเป็ดนะ 11 โต มื้อแลงจักหน่อยนี่นะนี่
มื้อใดสารงานเท
<coughs> มื้ออื่นนี่ตั้งกองบุญ มื้อนี้ห่อข้าวต้ม หมูตัวหนึ่ง ปลา 20 โล เป็ด 11 โต <coughs> เขาเจ้าบ่ได้ฮอดพี่บ่ สบายดีเด้อพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่าน มาพาด พี่น้องเอ้ย แปลกหูแปลกตา พ่อใหญ่อ้อยนี่เป็นช่างนะ บ่พ่อใหญ่อ้อย
ช่างนั่งเบิ่ง
มื้อน่ะว่าไปบอกลูกเขยว่า อันแม่เฒ่าอันแท็กนะสั่งถ่านแท้ เขาบ่ได้สั่ง เขาก็เอาซอยเพิ่นสี่สอบ
โอ้ย ถามรู้เจ้าเราเอาไปจักเหรอ
เอ้ย หัวดีคัก <laughs> อันพ่อใหญ่อีพ่อนะว่าเจ้าสั่งถ่านแม่เฒ่า ข้อยก็เอาซอยสี่สอบ กะบาปหลานเขย
ข้อยแล้วเพิ่นทำรู้หรอวะให้เขา
เฮ็ดเองเทเองพี่น้อง กับมันพ่อใหญ่อ้อยเป็นลูกมือบ่กับผัวน้องหลีดนะ แล้วใส่ผัวอีก โอ้ จะเป็นช่างติพ่อใหญ่อ้อย เหมาะ แล้วใส่ผัวน้องหลีดนะ <coughs> บ่ได้เห็นแต่ บ่ได้เห็นจักเทื่อ มาเบิ่งหน้าหลานเขยนำเลย พี่น้องเอ้ย มาว่าแปลกหูแปลกตากระท่อมน้อย มื้อใดสิฉลอง อย่าลืมเอิ้นเด้อว่ะ <laughs> โอ้ ฉลองคุมื้อ ยายจ้อยก็ได้ลงแต่เถียงเนาะ บาดนี้เนาะ ตะกี้นั่งอยู่เทิงเถียง
เริ่มแต่เถียงแล้ว พี่น้อง
โถ
มาพี่ มานั่งสิติ
ม่อนเสียงไหนลอย ม่อนเสียงดูจักหน่อย โอ้ อ้าว แม่บักเนื้อไปซะสะ โอ้ เหยียบได้แล้วนี่ดาว
บ่ได้แต่ตัวนี้
ต้นนี้เนาะ อะไรจังขาม หัวจะปะเท้ามาเหยียบโปะไปแล้วพอแห้งแล้ว
โอ้ย ขึ้นมากระถิ่นไปแต่ที่
โอ้
นุ่มนิ่มเบิ่งเก็บ
ผูป้า ดาวสงกรานต์เนี่ยยืมไปเปิดในอยเด้อดาว นี่ <laughs> โห น้องเนย น้องนัชชา
น้องหลี
โห น้องหลีด โอ้ ใหญ่เลย ได้ผัวเลย มันงามเนาะ งามกว่าเอื้อย
<laughs> อ้าว ลูกสาวหล่าแล้ว
ลูกสาวหล่า ได้พุ่มยังบ่ได้มีมือแต่งบ่ลิด
ยังหาเงินซะก่อน
หาเงินบ่
ปีใหม่
สู้ไปลงกรุงเทพบ่
เอาวันสงกรานต์
สงกรานต์แล้วสิลงบ่ผ่อนผ่อน
แต่สิลง
ผ่อนหำเอ้ย มาหาข่อยหน่อยกว่า
มาเลยแม่
มามานี่นี่
ใหญ่กระโดดนะมาขึ้นแม่คน
ย่างมาย่างมาคนเอาเงินนี่
เอาเงินนะแม่
ลืมแล้วบ่กระเป๋ามานนี่นะหิมะหิมะ
ไปจกดูลูกเจ้า
คือมามื้อนี้คืออยากหยอดๆวะ
ก็บ่จะคอยขี้เข่าเขาได้
เอออยากหยอดๆ
มันไข่เด้มันว่าหามันไข่
ทำพ่อหำเอ้ยพี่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 นี่นี่นี่
เอาเงินเด้อผู้เงินหลายแต่ลูกมาแม่
มาแม่จกอันนี้
ให้ปลินชไลเดอร์เด้อ
สิมาสิมาเลย
ไปเลยแม่
เกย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 
อาสบายดีเด้อลูก
เอ้ย
อาสบายดีปะลุงด้วยถูกด้วย
อาทูไม่หันแหละเนาะ
แล่นพุ่นเลยเลย
บ่จกบ่ทงนี่นะ
ไปแล้วยังบ่ทันได้ลึก
ยังบ่ลึกจังหน่อย
เบิ่งซะก่อน
อันมองนะกะสิมุ่งบ่นะกะตุบนะ
มุ่งแล้วกระตุกหน่อยตัวนะยังเฮ็ดอันนี้อยู่เฮ็ดนี่ก็มันสิได้ไปเฮ็ดเวียกร่วมนำหมู่แล้วเขาสิน่ะโรงเรียนเด้บัดนี้
9,000เต็มๆบ่ดาว
ขนาดเอาเก่า
ถามปีแล้วนี่ 8,000
ขึ้นแล้ว
ขึ้นอีกแล้วปีหน้าก็ยันหมื่นเอ็ด 12,000พุ่นอยู่
เฮ้ยมันขึ้นนะมึง
ตูบน้อยพี่น้องเอ้ยอยากได้เด้
อุ้ยอยากได้ก็เอาตี
โอ้ยหนีกันยังถ่วมหัวอย่าเอาเงินมาใส่เนาะคันมีบ่สิโอสิโออยู่บ่เด้ กี่ว่าสิกี่ว่าเดินหาสิเอาไปใส่หญ้าหักใส่บ่เบิดใส่เทื่อละ 5,000 2-3,000ของมันบ่มีเนาะ
ไปติดไปแล้ว
เออ ติดหลายหมื่นอยู่ อันนั้นบ่พวกนางหลีดนะเอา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 เอออายุจักปีนางผัวมึงนะ
18.
สำบักฮำเนาะสำบักแท็กมึงได้ใส่ลอย 14
<laughs> ผัว 18
เมีย 14ผัว 18พ่อใหญ่อ่อยบ่ธรรมดาได้นี่นะได้เคยสองสามเคยเลย
เฮ้ยลูกเราได้เคยเบิ่เลยดิ
ลูกเราได้เคยบ่ละ
ร้านละก็มี
บ้านได้ก็บ่อีลอยมันน่ะว่าเออบ้านผัวอีสีรู้จักกันบ่กับผัวนางสีน่ะ
มาเงินข่อยนี่
อีนางโพสีให้ได้หำสื่อกันให้ได้หำกัน มาเอากับอีโพสีนี่เด้อายุห่วยกันหันมันเคยมีเมียสองคนแล้ว มันบ่ได้มีพ่อกับแม่ดอก
ใครมีรายการนะจ๊ะ
หญ้ามาเบิ่งสิให้เบิ่งรูปนี่บ่หำเออ
เอามาให้
จากกันกับผัวน้องโพสี
เอามา
แม่นเป็นพี่น้องกันซ้ำบ่หำเพื่อนบ้านเนาะเฮือนโตอยู่ทางใดซะ
ทางเหนือ
เฮือนมันน่ะได้ยินเขาว่าอยู่ทางโรงเรียน
เออตอนหนาห้องเฮีย
เออ
เนาะอยากอยู่
เออต้องรู้จักกัน <laughs> เป็นพ่อห้างเมียสองคนนางสีเว้าเองอันนี้นะ
เอากันแหละ
เออเอากันแล้วค่ะยังบ่ทันคอดอก
เอากันแหละ
เอา <laughs> น้องหลีจังว่าขอแหละ
ได้ กินนะแม่นี่
โอ้ มื้อ
นี่ เขาตองแล้วนี่
ผู้ว่าซ้อนรถไปกับผู้สาวนี่ ผู้หัวค่ำเลยไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
เออ กะอีซีกะนั่งหัวค่ำบ้านมันกะได้
มื้อนั้นแล้ว
เออ อันนั้นแล้ว เอา มึงบ่จักอีซีตินาง เอาผู้แขวเจิงๆ นั่น
ลูกยายแปรน่ะ
ลูกยายแปรนั่น
ดี คือบ่ให้มันกิน
<coughs>
ให้เขากินซะก่อน นี่เด้นี่
เออ มาเฮ็ดงานนำพ่อเฒ่าบ่
มาให้เจ้
โตให้จังได๋นี่นะดาว
ให้จังได๋
เฮ็ดกินนำกัน ฮะ เฮ็ดกินนำกันบ่ จ้างเขาเจ้าเท่าใด สองพ่อเฒ่ากับลูกเขย
โอ้ย เพิ่นยังอ่อยแล้วก็มาแต่ละซื่อๆ
โอ้ ดีแล้ว
พอได้กิน
เออ ดีแล้วยังวะ
พอได้กิน
แม่นแล้วนะ
เห็นว่าที่เป็นกระดาษ ที่เขาน้องหลีกับบ่มีเวียกก็เลยให้มาเฮ็ดนำ ให้ก็แล้วพู้นแหละ ตัวกันให้เท่าใดก็
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ถ้าแม่นน่ะ ฝนตกมานี่เปื้อนนี่เนาะ สูเนาะ
ห่วย เปื้อนแหละ
ย่างบ่ได้
กินได้
แต่ของเฮาหั่นน่ะ ขนาดว่ามีหญ้านะยังยองไปฝนตก
ยองบ่
ว้าย บางเทื่อก็จุดพลาดหัวสิแตกพู้นแหล้ว โอ้ เป็นการเป็นงานเนาะ ตาอยู่บ่จัง
โอ้ย บ่เฮ็ดอยู่กินมันยังเฮ็ด เคยเฮ็ดกินลูกชายเดียว เฮ็ดช่วยแม่แล้วเนาะ
พ่อแม่มันยังเบิดบ่ลิด ผัวน้องน่ะ เออ
ลูกชายเดียวเฮ็ดอยู่กินมันก็เฮ็ดคือกันอยู่มา
โอ้
ปีเป็นหยังกะ
<coughs> ใครก็ผู้ก่อนอยู่บ่
ยาบาด เออ ยาซุน
เพิ่นสั่งใหม่บ่หินกับทรายน่ะ
เออ มาว่านนี่
เฮาก็ว่าอยู่ คิดว่ากองเก่า
พู้น เอาไปพู้นกองเก่าเบิดแล้ว
ใส่
ไปแจน่ะ
เออ
กินเด้อ ความเย็นเด้อ
อิหยัง
กิน
โอ้
กินเลยผู้
<laughs>
น้ำเย็น
ปลาสะปะแซ่บแท้นี่บ่ โหย เฮ็ดให้อยากมาอีกแท้มื้ออื่นนี่บ่ โซ กูสิมาอีกมื้ออื่น
กินน้ำเย็นมันเย็นแท้ติ
สองสูตรมื้อคืน
ผู้ ป้า โว้ย คันกูฮู้กูก็ออกมาแล้ว
โอ้ย อันหลานสาวก็ฮู้จักใจมันคักเนาะ
ถ้าเป็นตาแพง ถ้าสูฮู้จักใจฉันเฒ่าใช่ป่ะเนี่ย
นี่นะหายเลย มากินซะก่อนที่จะไปขลุ่นนะกะ
มันก็แหลมแล้วแนวนี่
เอาตองแหละ
ป้า บัดฮ้อนก็ฮ้อนเนาะ
ผัวกินแน่
บัดฮ้อนก็ฮ้อนเป็นตาซังเนาะ บักหล่าเอ้ย ไผมาหาบักหล่านะ
เฮ้ย แม่จกถุงนั่นน่ะ
ไผมาหาบักหล่านะ อีเฒ่าลูกหล่านี่เด้มาหานะ
นั่น
อีเฒ่าลูกหล่าปากเป็นๆ นี่เด้มาหาบักหำนะ
อ่ะ สบายดีลูก สบายดี
โอ้ย สั่งได้แกะมานะ
สบายดีซะ
คันแม่นน้องกระถินกับหอยใหญ่แล้วปานนี่ ออกแล้ว ก็บ่ได้เลาะแล้วคือเก่าแล้ว ค่าลูกน้อย
อย่ามาน้ำใหญ่เป็นเลย
เฮ้ย
บ่ได้โลกก็ได้
อย่ามัน
บางทีก็เป็นผู้ชาย
บ่มีบุญเนาะ ถ้าเลี้ยงลูกกระถินกับดีแท็ก
แต่เรื่องหลาน
บ่บักละ โอ้ย หอมแก้มได้ไหม ข้างนี้ ข้างนี้ ข้างนี้
ข้างนี้
ได้เขิน
เออ
โอ้ย
แก้มเขินแล้ว
สั่งเด้
นั่ง
เขิน ไผหอมแก้มบักหลานะ บ่ โอ้ย ไผหอมแก้มเจ้านะ
มันสิบ่จะอิ่มปานใด ดึกค้อนใส่ไก่แล้วตื่นยุบโลด
เอ้ย
ไก่ขึ้นเที่ยง นอนในอู่แล้วตื่นยุบโลด
เฮาว่าอยู่นี่สิไคกว่าเทิงเถียงเจ้าเนาะสูเนาะ
เย็น ก็เต็มมื้อนี่แหละ
เฮ็ดจักมื้อแล้วนี่เฮ้ย
สองมื้อ
สองมื้อนี่บ่
สามมื้อนี่แหละ มื้อตะวีกะเทแต่นะฮะ
โอ้ อันนี้นะเทแต่ตีนมันเนาะ
เป็นปวกขึ้น
แม่นหั่นแหละ
เทของตีนปวกขึ้น ยามันทางพื้นมัน
เออ
หมองมันสิเปื้อนติน่ะ จุดรับบีบ
คะแนนกูก็สิออกมาคู่มื้อแหละสุเอ้ย หาเงินน่ะสิบ่ทันเลย มันจักอยากซื้อถ่านซื้อแนวกิน
โอ้ย แนวกินก็อึดอยากเนาะ จะกินหยัง จะบ่ซื้อบ่ได้กิน
อันนี้หาจักสิไปหาอีหยังก็สู้
หาบ่หาไก่
เออ เอ้า พอบังห้ามกับขาไก่เช้านี่
ก็ได้ใช้มีเงินเก็บ มันสิเก็บไปทางใด
แม่นนั่นแหละ
ยังมาเก็บท้อง ท้องอยู่
ปากท้องเจ้าของอีก
ไปตลาดเช้านี่เบิดเป็นพัน
จังได้กิน กินหยัง กบเขียดก็กินอยู่ดอก มันหักจะได้สิกินคู่มื้อ โอ้ย บ่ไหวดอก อื้อๆ บ่อยากลงพุ้นแหละ
โอ้ย ไผสิบ่อยากเก็บเงินนะเนาะดาว มันทำ โอ้ย
ประหยัด ประหยัด เพื่อประหยัดเจ้าของหิวแหละ
หิว อ้าว พอแท้ก็หายกูมื้อน่ะ เงินหามาจากไปไสบ่โทว่ะ
บ่จักว่าเขาท้องติ
กินนำกันใช้นำกันว่ะ บ่ปากแหละ
มันสิย่างบ่เข้าท้องเนาะ
โอ้ย เงินก็คือสั่งพี่น้องเห็นเนาะ เงินเดือนก็วิวพอปานนั้น อันวิวดีๆ คือผู้อื่นน่ะก็สิบ่จ่มดอกเนาะดาว
ถูไถไป
ถูไถไป
ถูไถไปนี่เข้าท้องลูก
โอ้ย ลูกก็
เขาเพิ่นเพิดนี่ บักน้อยๆ แฮงคัก
ขนาดส่ำนี้เนาะ ใหญ่แฮงใช้เงินหลายอะสุ น้อยก็เบิดส่ำหนึ่ง
เพิดเพิด เอามาเป็นเถื่อเท่าใด
เจ้าหน่อยพันอ้ายแม่ เจ้าหน่อยพันน้องแม่ อันเงินนะฮะ สิเอามาแต่ไสแหละ
นี่เข้าท้องหมอกับเพิ่นเพิดหมอหั่นตินี่ ท้องผู้ใหญ่อีกซ้ำ นี่ก็ได้กิน ซื้อแนวอยู่แนวกิน กินหยัง
เป็นได้ตาเฒ่าโทรหาอยู่บ่ เป็นได้พออยู่บ่
เออ อยู่ไป มื้อนั้นเลย
ได้เดือนแล้วบ่นี่
บ่แม่นได้เดือนแล้วบ่ เดือนแล้วเด้
<coughs> เดือนแล้ว
ไปแต่เป็นพุ่น หลังบุญมันโพดมาเด้ เดือน 4 แฮมไปเลย
ห่วย ได้เดือนแล้วเนาะดาวเนาะ แน่ เดือนปลาย
อยู่ไปหั้นแหละ เมื่อยจั่งสิมาซั่น
โอ้ย หลีดเอ้ย อย่าเพิ่งเอาลูกเด้อหลีด ยังอายุน้อยอยู่ หาเงินซะก่อน
ดอกแม่ย่าจับฉีดยาคุมบ่แฮง
นะ
ฉีดยาคุมเรียบร้อย
มึงฉีดเอาติละนาง ได้จัก ฉีดจักเข็มแหละ มึงอย่าไปลืมเด้อ ฉีดวันที่ใดน่ะ กุ้ม 3 เดือนแล้วก็จื่อวันที่
ที่ 8 หรือวันที่ 6
ฉีดนี่มันลืมได้ อสูหักย่านได้ มันลอยมา
ยังมาพร้อมเลี้ยงหลาน แล้วก็จับฉีดยาแล้วโลด
เออ
ไอ้จังง่อยอยู่ คืนเพิ่นบ่หันมาชอกทงลูกสาวซ้ำ
หน่อยเด้ ไปได้ไหนวะ
ยังเขิน
เด็กๆ ถือเกิบเด้อ
ยังเขินอยู่ ฉีดยาสะพอมาจังตู้อีก หากฉีดนี่ 3 เดือนเนาะ จังเป็นเม่นเนาะ เป็นเม่นเละก็ฉีด คันกินผัดคือว่าแหละ
อย่ามาลืม ฉีดไข้แน่หึง
เป็นอายายก็อยู่ดีไม่แห้งบ่ละอิด ย่างก็กุงเกะแทนแล้วบ่
แล้วก็ยังจ่มเก่งคือเก่าอยู่ดอก แล้วเราจ่มเก่งแสดงว่าเรา
เออ โอ้ พี่น้องเอ้ย เออ
ว่าลมอยู่บ่ที่คือจ่มดังคือเก่าจริง
สิพากันลงเฮ็ดงานหยังล่ะหลีด สงกรานต์แล้ว บักแท็กก็ว่าสงกรานต์แล้วนี่ ถ้าสงกรานต์แล้วก็สิไปกันนี่
ไปบ่
จักสิอยู่หยัง อสูเฮาก็บ่มีเงินให้เขา วัยรุ่นเนาะ เขาก็ใช้เงินแม่นบ่
ใช้หั้นแหละ
เออ
บัตรเติมเงิน
บัตรเติมเงินแม่ น้ำมันแม่ ไปบุญแม่
วัยรุ่นไปสิ โอ้ย ตอนบักนี่วัยรุ่นหั้นเด้
เนาะ
แม่
โอ้ย บ่มีก็ได้ให้แหละ บ่มีก็ได้ขอขอดแหละ เบิ่นหาเฮาก็ยืมเงินรวมให้อสุ เงินรวมพอบังคับมันกำหั้นเด้
เออ
เงินเขามาเสียภาษีนา เขามาอันเสียเต็นท์น่ะเด้
เวลาเฮาก็จะให้เนาะ
เออ บัดเฮาคืนแล้วมันก็เอาไปให้พ่อบ้าน เงินเป็นเท่าใดล้านเฮ้ย เจ้าสิมีปัญญาใช้บ่ เจ้าสิยืมเท่าใดหั่นแหละ
ว้าย
ว้าย
ไปใส่บ่
เฮาก็อยู่ได้นำเงินนั่นรวมมาแล้ว เฮาก็ คันบ่มีจักสิไปเอามาแต่ไส
เออ
ใช้บ่ทัน อสูมันหมุนบ่ทันเงินน่ะ
เดี๋ยวมาใส่
เจ้า โอ้ย อยากโชคหล่นทับเด้ว่ะ
โอ้ย อยากโชคเขาแหละ
<coughs> เอฟซี พา โอ้ย ขอให้เอฟซีฝากเงินไปให้เลอะๆ นะคะ บ้าบ้า ซื้ออยู่เด้อ เทื่อสอง <laughs> มันเอากันบ่ถืก คือฮู้แท้วะ หาม หาแม่ นั่น นี่ นี่ นี่
มาแม่ มาจกเอาถุง
มาไว มาไว ไว
ไว ไว
คิดฮอดนั่นนี่จังมาหาน่ะ หิมา
มาไว มาจกเงิน
โตเราบ่มีคิดฮอดเฮา เฮาแต่ให้คิดฮอด ให้แต่เฮาคิดฮอดโต น่ะ
หัวอะไรนี่
เฮ้ย
มาจกให้พ่อแน่
มาไว มาไว นี่ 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 นี่
จกมือแปะแปะ จกมือแปะแปะ
เพิ่นย่างแล้วเพิ่นอยากหยอดเด้ เพิ่นเบากระโต
มันไข่ได้มื้อว่า
ไข่มื้อหนึ่งตื่นมาพันแรง
เออ หัวใส่ตาอ่อย โอ้ย
ยิ้มใส่บ่บ่อยากยิ้ม
เป็นยังไงกับเนี่ย
พอบ่อยากยิ้มก็คือมึง
บ่ได้ย่านได้
ถามว่ามันสี่โลทั้งต่อย
พ่อใหญ่อ้อยเด้ มันสิปรับโลดได้
ใส่ห้ามพ่อใหญ่อ้อยนะห้าม ฮะ ใส่ใหญ่อ้อย ใหญ่อ้อยอยู่ไส
ใหญ่อ้อยเด้
ฮะ บ่าบ่อยากเฮ็ด
ฮะ ตักให้เรากินมื้อนี้ จอกไปไหน
เย็นเกินเลย
น้ำยังร้อย
โอ้ หมากม่วงเจ้ากระดกเนาะสุ ดกแต่ทางลุ่มคือห้องเฮานะ
ทางลุ่มทางเทิงบ่มี
จักมันเป็นหยังบ่
เออ มึงเด้อ หัวเด้อสาว นี่เอาจอกนี่
เออ เออ
เอา ได้แล้วบ่จอกนี้
โอ้ คันแม่นยามฮ้อนนอนเย็นอยู่นี่ก็ได้นะเนาะดาวเนาะ กลางคืนหั้นนะ
ให้เด็กน้อยนอนอยู่นี่ว่าสองคนผู้ละแจ นั่นซาพระสินอนแจนี่ก็นอน
นอนก็บ่ได้เป็นหยังนะนี่ ห้องแนวหัวก็อ้อมแล้วเบิดละ
เป็นสิมีหยัง หัวก็หอบไปเบิดเลย
สบายเลยแหละ บ่เห็นบ่สาวเอื้อยหั่นน่ะ นอนอยู่กระท่อมมื้อแลงเบิดพ้น
สิมีผู้จัง หมามันก็เข้ามา
บาดพ้นสารมันก็เอาผ้าตั้งลง
ไผกล้าเข้ามา หมาคบตัว
โกย ไผกล้าเข้ามาก็หมอน่ะใจแหละ
หมอลายๆ นี่เพ่ง
โหดติ
มาพุ่นนั่นมันนำหัวเลย
แต่ในเฮือนน่ะหมาเห่ายังลุกมาเบิ่งโลดได้ ในเฮือนนั่นแหละ ของเฮือนเฮาอยู่ไกลหมู่เนาะ เฮาก็อาศัยหมาหั้นแหละ
แม่ป้อนมา ป้อนนมแล้ว
บาดฮ้อนก็ฮ้อนเป็นตาหน่าย ฮ้อนวึบมาโลด บาดหนาวก็หนาววึบ เราใส่เสื้อแขนสั้นแล้วได้พ่อใหญ่อ้อย ลูกชายเดียวว่าซั่น ผัวน้องหลีดนะพี่น้องเอ้ย บ้านเดียวกับแฟนน้องโพสี กับบ้านเดียวกันกับผัวนางหลีดนั่นแหละ อยู่คนละสน หมอนี่อยู่เหนือ หมอนั่นอยู่ใต้
โอ้ แต่ผัวเนาะ
พังเบิ่ง แล้วงานบ่าวฮิป แต่ว่าเขาจะมาขอบ่หรือจังใด เพิ่นว่านี่แหละ ยายแปรว่าพังเบิ่ง
ยายแปรท่านเอ้ย ยายแปร
เอ๊ะ
ยายแปรยังผูกยังอยู่สิติ
อันสิเบิดแล้ว แล้วงานบ่าวฮิปก็สิพากันฮุบเมือ ก็ว่าวันอาทิตย์นี่
เออ
พากันฮุบเมือแล้ว ปีหน้าจึงมาปลูกใหม่
เฮ็ดครัวให้น้องอยู่
ອີມາໄນເອີຍ
ມ
າໄນເອີຍ ສັ່ງເດ້ ບອກເລກແດ່ກວ່າ ບອກເລກຂ້ອຍແດ່ນາ ຢາກຖືກເລກເດ້ ຢາກວິດໜີ້ວິດສິນເດ້ ບອກເລກແດ່ ເຫືອ ຢາກວິດໜີ້ວິດສິນເດ້ ບອກເລກແດ່ກວ່າ. ໂອ້ຍ ສັ່ງເດ້.
ກິນລູກກິນນະ ກິນ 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 ມັນອີ່ມແລ້ວ ເອົາສອງ
<coughs> ປາດ ບັດມັນວູດມາກັນເນາະ <coughs> ພັດລົມກັນເຢັນສະບາຍ.
ໄປຂຸດອີ່ຫຍັງຢູ່ໂຮງຮຽນ ຂຸດລາກອອກ.